เราไปดูกันปลูกนะคะ ข้าวโพดก็จะสูงเท่าคน ถ้าข้าวโพดยิ่งสูงยิ่งดีนะ เพราะว่าการปลูกพริกในต้นข้าวโพดนี่ใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวข้าวโพดนี่นานหน่อย เราต้องปลูกระยะเวลาข้าวโพดให้สูงกว่าคน นี่ใช้ไม้เสียบหลุมนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ต่อหลุม หนึ่งคนวางแล้วก็หนึ่งคนปลูก โอเค
အော် အသွားပြင်ပေါ့။
คนหนึ่งวางนะคะ คนหนึ่งปลูกตาม นี่กล้า 40 วันนะคะ พร้อมปลูกค่ะ เอามาลงที่ไร่แล้วนะ อันนี้คนงาน โอเค อันนี้พันธุ์สกาตะ 508 ประมาณนี้ กล้าสวยเลย วิธียกสามแผ่นต่อคนนะ ปลูกในแปลงข้าวโพดนี่ ชุดนี้อัมพวาโกนะ เมื่อกี้ซากาตะนี่อัมพวาโก โอเค